โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Non diy ครับวันนี้ จะมารีวิวนะครับ inverter นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ พอดีเป็นงานซ่อมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ตัวนี้เป็นคลื่น pure sine wave นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ออกเป็น สิบสอง อ่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ ก็ อ่าตัวนี้ไปซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมีของที่ให้มาก็เป็นขั้วหนีบนะครับ บวกลบ แล้วก็จะมี น็อตนะครับ แล้วก็แถมสายนะครับ แล้วก็คู่มือ ตัวนี้ ก็จะมี บอกโวลต์นะครับ เป็นตัวดิจิตอลนะครับ แล้วก็ที่เสียบ สายลายครับโอ้สายลาย สายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ลาย neutral ครับ แล้วก็ มีสายดินนะครับ แต่พอดีไม่รู้ได้ติดตั้งไว้หรือเปล่า งานซ่อมนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ฝั่งขาเข้านะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวเก่าเป็นของ ซูเออร์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้ว น่าจะโตผิดนะครับ โตยี่สิบสี่เข้าระเบิดนะครับ เป็นงานแก้ครับ ของลูกค้า พอดี มีคนไปถอดแบตอะไรนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เขาโทรมาบอกว่า อยู่ๆก็ได้ยินเสียงปั้งระเบิดนะครับ ก็เป็นงานมาซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ขออนุญาตพักไว้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมได้การการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดียังไม่ได้จัดสายนะครับ ไม่เป็นไร มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้จะมีอ่าบอกนะครับ เป็นบอกโวลต์จากไฟเข้านะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นไฟออก สองร้อยยี่สิบสี่ ครับ ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กต่อให้โหลดนะครับ โหลดก็เป็น แหล่ง <laughs> กล้องวงจรปิดนะครับ แค่นี้ครับ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นไว้เป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ ไว้ เปิดไฟเปิดพัดลมนิดหนึ่งนะครับ ก็ จัดตัวใหญ่ไปเลยนะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ อ่ะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กดูสิ โอ้โห ได้ยินแต่แป๊กเลย นี่นะครับทำงานแล้ว โอเค ไฟมาแล้ว กล้องทำงานแล้ว ตอนนี้สถานะ เดี๋ยวดูก่อนสิ ตอนนี้ไฟแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบหก โวลต์ แล้วก็แผงชาร์จไปที่ ยี่สิบเก้า โวลต์ สองจุดแปด แอมป์ มันเริ่มจะเต็มแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดวัตต์ โอ้โหผิดไปแล้วห้าร้อยห้าสิบห้าแอมป์เดี๋ยวจะ reset ไว้ อ่ะโอเคไหมครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้นะครับ ไม่มีโหลดมาต่อให้เพื่อนดูครับแต่ก็ ติดตั้งง่ายครับ สบายๆนะครับโอเคนะครับตัวนี้น่าจะใช้ดีนะครับดูครับมี นะครับไฟยี่สิบห้าตอนนี้ เมื่อกี้ผมเสียบโหลดไป มันก็ตกไปประมาณนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันใหม่นะครับ